ตอนนี้เนี่ยร้านเรามีโปรโมชั่นเฟี้ยวๆมานำเหนอครับ ถ้าซื้อเสื้อยืดสกรีน หนึ่ง ตัว แถมฟรีไปเลยอีก หนึ่ง ตัว ทุกแบบทุกสีทุกไซส์ก็ หนึ่ง แถม หนึ่ง หมดเลย มาดูมามองกันได้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากลองเนี่ยก็มาที่ร้านได้เลยนะฮะ มาอุดหนุนกันเยอะๆเด้อ
เมื่อเครื่องบินรบอินโดถูกทิ้งไว้ในไทย ในช่วงยุค เก้าสิบ นั้นเคยมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งค่ะ ที่เครื่องบินรบใหม่แกะกล่องของอินโดนีเซีย ถูกทิ้งไว้ที่สนามบินในประเทศไทย แล้วเรื่องราวนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไง เดี๋ยววันนี้ Valor Podcast จะพาไปดูกันค่ะ ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ กองทัพอากาศอินโดนีเซีย ได้ทำการจัดหาเครื่องบินรบขนาดเบา British Aerospace Hawk สองร้อย จากสหราชอาณาจักรเพื่อทดแทนเครื่องบินรบ เอ โฟร์ ที่อินโดนีเซียจัดหาจากอิสราเอลผ่านช่องทางพิเศษ โดยสหราชอาณาจักรเนี่ยค่ะ ได้เริ่มทำการจัดส่งเครื่องบิน Hawk สองร้อย ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด โดยทำการจัดส่งแบบ Ferry Flight ซึ่งนั่นคือการบินเครื่องบินจากสถานที่ผลิตไปยังลูกค้านั่นเองค่ะ สำหรับกรณีของอินโดนีเซีย ก็คือการบินจากสหราชอาณาจักรไปยังฐานทัพอากาศซูปาดิโอประเทศอินโดนีเซียนั่นเอง แต่ก็มีเรื่องที่ไม่คาดฝันมาเกิดขึ้นค่ะโดยในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เครื่องบิน Hawk สองร้อย จำนวนทั้งหมด สาม ลำ ได้บินมาลงจอดที่ฐานทัพอากาศดอนเมือง จากนั้นนักบินชาวอังกฤษที่มีหน้าที่บิน Hawk สองร้อย ไปที่อินโดนีเซียทั้ง สาม เครื่อง ก็ทำการนั่งเครื่องกลับไปสหราชอาณาจักรแบบเฉยๆ ทิ้งให้เครื่องบินทั้ง สาม ลำจอดอยู่ที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองแบบไม่มีใครดูแล ซึ่งในส่วนของเหตุผลที่นักบินอังกฤษได้ทำการทิ้งเครื่องบินทั้งสาม นั่นก็เพราะณเวลานั้นเนี่ยค่ะประเทศตะวันตกรวมถึงสหราชอาณาจักรได้มีมติให้คว่ำบาตรการซื้อขายอาวุธกับอินโดนีเซีย จากการที่อินโดนีเซียได้ส่งกำลังทหารเข้ายึดครองติมอร์ตะวันออก โดยการคว่ำบาตรของสหราชอาณาจักรนั้นมีผลในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนในปีเดียวกัน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สหราชอาณาจักรกำลังทยอยส่งมอบเครื่องบิน Hawk สองร้อย อยู่พอดี นั่นจึงเป็นเหตุให้ฝ่ายสหราชอาณาจักรเลือกที่จะทิ้งเครื่องบินไว้แบบดื้อๆนั่นเองค่ะ ซึ่งในแง่หนึ่งที่ฝ่ายสหราชอาณาจักรไม่ได้เลือกที่จะบินเครื่องบิน Hawk สองร้อย ทั้งสามลำกลับประเทศ นั่นก็อาจจะเป็นเพราะจากการที่เครื่องบินทั้งสามลำได้ออกจากเขตแดนของสหราชอาณาจักรไปแล้ว ทำให้เครื่องบินทั้งสามลำนั้นมีสถานะเป็นสมบัติของรัฐบาลอินโดนีเซียนั่นเองค่ะ นั่นจึงทำให้ทางการอินโดนีเซียต้องวางแผนที่จะไปเอาเครื่องบินของตนที่ประเทศไทยด้วยตัวเองนั่นเองค่ะ โดยทางการอินโดนีเซียก็ได้ทำการส่งเครื่องบินขนส่ง สี่ร้อยสามสิบ ของตนไปยังฐานทัพอากาศดอนเมือง พร้อมนักบินเพื่อทำการบิน Hawk สองร้อย ทั้งสามลำกลับอินโดนีเซีย ซึ่งท้ายที่สุดค่ะ หลังจากที่ทางการอินโดนีเซียได้ทำการหารือกับฝ่ายไทยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เครื่องบิน Hawk สองร้อย จำนวน สาม ลำ และเครื่องบินขนส่ง สี่ร้อยสามสิบ อีก หนึ่ง ลำ ก็ได้ทำการบินออกจากฐานทัพอากาศดอนเมือง ในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นั่นเองค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นการจบเหตุการณ์เครื่องบินอินโดที่ถูกทิ้งไว้ในไทยนั่นเองค่ะ แล้วถ้าหากใครชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้เวเลอร์ของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ